สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เตรียมจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผ่านการแสดงดนตรีในเดือนสิงหามหามงคล นางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวท. เปิดเผยว่าจากความสำเร็จในโอกาสที่คณาจารย์และนิสิตสาขาวิชาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ การดนตรีและศิลปะการแสดง มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรือ RBAC ช่วยสนับสนุนกิจกรรมการแสดงดนตรีของวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ ในงานวันสถาปนากรมประชาสัมพันธ์ครบรอบ 90 ปี ผ่านกิจกรรม บทเพลงทรงคุณค่า ย้อนเวลาผ่านแผ่นเสียง เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ สวท.และ RBAC จึงร่วมกันจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถ่ายทอดผ่านกิจกรรมดนตรีสร้างสุขของสวท.กทม.ที่จัดขึ้นในเดือนมหามงคล สิงหาคมนี้ ณ ลานกิจกรรมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ลานสวนปาล์ม พร้อมเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมการแสดงดนตรี และการแต่งกายด้วยผ้าไทย ที่สะท้อนถึงสายสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน ด้านการส่งเสริมผ้าไทย งานศิลปาชีพ งานหัตถศิลป์ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประชาชน อีกทั้งยังแสดงถึงความเป็นไทยได้อย่างภาคภูมิ